สวัสดีค่ะ ดิฉันได้พูดมาในหลายๆคลิปว่าตอนนี้ มีคนกำลังสุมไฟให้ชาวบ้านกกอกเดือด ให้กกอกร้อนระอุ ถ้าเราคิดให้มันขำๆก็คงจะดีอยู่หรอก เพราะว่ากกอกเนี่ยมันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศหนาวเย็นก็ควรจะสุมไฟ แต่มันไม่ใช่การอิงไฟแบบที่ชาวบ้านล้อมวงอิงไฟ ปิ้งข้าวจี่ แบ่งปันกันกินสิคะ มันกลายเป็นว่าตอนนี้ชาวบ้านกกอก บางคนบางกลุ่มบางพวกที่มีอาวุธสงครามอยู่ในมือ อาวุธสงครามที่ว่านั้นคือโทรศัพท์ มีช่อง YouTube กำลังประหัตประหารโต้ตอบกันฟาดฟันกันไปมา โดยที่ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชาวบ้าน อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นชาวบ้าน แต่คนที่เป็นหัวหน้าหัวหมู่ทะลวงฟัน กลับเป็นคนนอกหมู่บ้าน คนที่เข้ามาเกาะจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองทำมาหากิน เริ่มจากการอวดอ้างตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจระดับชาติ ตอนนี้ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ วันๆไม่ทำอะไร ตัดคลิปดูดคลิปคนอื่นนั่งไลฟ์ แล้วก็ด่าไอ้แป้ง มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ใครจะมาดับไฟให้กกอกได้คะ สมัยหนึ่ง ยูทูบเบอร์เคยสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อน ให้ชาวบ้าน ชาวบ้านได้รวมตัวกันแล้วไปขอให้ทางอำเภอได้ช่วยจัดการหน่อย แต่ยูทูบเบอร์พวกนั้นเป็นคนนอกหมู่บ้าน แต่ตอนนี้จะมีบางพวกที่รวมตัวกันแล้วไปร้องเรียนชาวบ้าน จะไล่ชาวบ้านไปไหนหรือ
ปรึกษาหารือนะครับ กับทางผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักนะครับ ถ้าเรื่องนี้นะครับ ถ้ายังมีการข่มขู่กันยังมีการพูดให้ชาวบ้านเข้าใจอะไรผิดๆนะครับ FC ท่านนะครับ ก็จะทำนะก็เราก็จะดำเนินการนะฮะในส่วนของเรานะครับ คือดำเนินการยังไงครับก็ได้คุยกับทีมชาวบ้านนะครับ ได้คุยกับชาวบ้านแล้วนะครับ ก็ถ้าเขายังไม่จบนะครับ ถ้าเขายังออกมาใส่ร้ายหรือออกมาข่มขู่นะครับ ให้ชาวบ้านเข้าใจอะไรผิดๆนะครับ เราก็จะดำเนินการนะครับ พาญาติยายแตงโมนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับที่เขาทนพฤติกรรมของบุคคลเหล่านี้ไม่ได้ ก็จะไปร้องเรียนที่อำเภอแล้วก็ส่วนดำรงธรรมนะครับไอ้นายฟิวชั่นนะครับ แล้วก็คุณนะครับเป็นถึงนะผู้ช่วยดาวอังคารนะครับ แล้วคุณมาข่มขู่ชาวบ้านนะครับ ก็คุณจะต้องถูกสอบเป็นพิเศษนะครับ ก็จะเดือดร้อนไปถึงผู้ใหญ่บ้านดาวอังคารด้วยนะครับ ถ้าคุณยังไม่หยุดพฤติกรรมนะครับ ที่ไปเป่าหูชาวบ้านคนนู้นคนนี้นะก็ฝากถึงไปถึง บุคคลเหล่านั้นนะครับที่ ยังมีพฤติกรรมที่ พูด นะข่มขู่อยากจะโมให้คนนู้นฟังให้คนนี้ฟัง ต่างๆนานานะครับเราก็จะไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรม นะครับเราก็ต้องมาแจ้งนะผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน นะครับเราก็จะมารอดูว่าผู้ใหญ่บ้านท่าน จะมีการนะ อะไรยังไงกับคนคนนี้นะครับนะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านท่าน มีความปล่อยปละละเลย นะครับเราก็ต้องนะครับยื่น157นะครับร้องเรียนเข้าไป
ได้ยินกันชัดแล้วใช่ไหมคะ ว่ายังมีกรณีนางแตงโมนี่ขึ้นมาอีกไอ้เรื่องพรายกระซิบที่ย่าอาชิไปเที่ยวนั่งพูดอยู่ตรงหน้าศาลเนี่ย มันยังไม่จบกันอีกตอนนี้นายนทีใจบุญ ออกมาบอกว่าได้ปรึกษาผู้ใหญ่แล้วจะพากันไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจะพากันไปที่อำเภอไปร้องเรียนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งซึ่งเขาอ้างว่าเป็น1 ใน 3 คนที่ไปข่มขู่ยายแตงโมที่ไปเล่าเรื่องไปข่มให้ยายแตงโมหวาดกลัวว่ายายแตงโมไปให้การเท็จยายแตงโมจะต้องโดนคุก7 ปี นอกจากนั้นยังบอกว่า จะต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อนถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่จัดการให้ก็จะไปร้องเรียน157กับผู้ใหญ่บ้านด้วย นายนทีใจบุญเป็นคนนอกพื้นที่แต่เป็นคนที่เอากล้องไปชวนคนนู้นคนนี้พูดยายแตงโมมานั่งหน้าบ้านเมื่อวานยายแตงโมเอาข้าวสารไปให้ ชัยพล สำหรับที่จะเอาไปทำบุญไป บริจาคช่วยน้ำท่วม ก็จะมีกล้องของแม่พีกกอกเบ้นกกอกย่าอาชิกกอกแล้วก็นายนทีใจบุญช่องค่อยบอกเจ้าแล้วเนี่ย ไปล้อมวงถ่ายกันแล้วก็ชวนให้ยายแตงโมพูด แล้วทุกหัวข้อก็จะเป็นว่ายายแตงโมเดือดยายแตงโม บอกพวกพรายกระซิบอย่ามายุ่งอย่ามาข่มขู่ มันไม่จบค่ะ มันไม่จบ ตอนนี้มันไปไกลถึงขนาดว่ามาขู่ว่าจะร้อง157ผู้ใหญ่บ้าน ดิฉันบอกก่อนนะคะว่ามันเป็น คนละกรณีกันกับตอนที่ดิฉันบอกว่าถ้านายนิ่ม ไม่จัดการดำเนินการ และจะไปเอาเรื่องตาชาญเรื่องที่ตาชาญพูดถึงเรื่องศาลหลักบ้านเนี่ย เดี๋ยวดิฉันจะหาทางร้อง157นายนิ่มนั่นนายนิ่มทำผิดจริงค่ะ ตัวเอง พ้นจากตำแหน่งแล้วแต่ทำไมออมเอาเงินบัญชีของหมู่บ้านไม่หมด อ้างว่าต้องทำมาหากินก่อนไม่มีเวลาบ้านอยู่ตรงกันข้ามกันเองค่ะเวลามันผ่านมาเป็นเดือนๆแล้วพอตาชาญพูดขึ้นมาปั๊บเดียวเท่านั้นเอง ตูดร้อนเป็นไฟจัดการได้เรียบร้อยภายในวันสองวันมันหมายความว่ายังไง มันคนละกรณีกันค่ะ กรณีนี้ดิฉันมองว่า มันเป็นเรื่องของชาวบ้าน ถ้า ไม่เอามาออกใน YouTube ไม่เอามาขู่กันอยู่ตลอดใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวมันก็จบไปเอง แต่ถ้าถามว่าการที่มีใครไปบอกยายแตงโมว่าระวังจะโดนให้การเท็จนะคุก7 ปีนะดิฉันไม่มองว่าเป็นการขู่เพราะเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ยายแตงโมไปให้การไว้2แบบจริงแล้วเลือก เบิกความแบบที่ เป็นประโยชน์กับจำเลย ตรงนั้นถ้าอัยการจะเอาผิดกับยายแตงโมอัยการทำได้จริง เพราะมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเท็จจริงไหมดิฉันพูดมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยอ้าวตอนนี้กลายเป็นว่า มีพรายกระซิบ3คนไปเที่ยวบอกว่ายายแตงโมรับเงินสินจ้างรางวัล 4,000 บาท เพื่อที่จะไปกลับคำให้การ แล้วก็ระบุมาว่าแต่ไม่มีพยานหลักฐานนะว่าใครพูด ดิฉันถามว่าคุณบอกเองว่าไม่มีพยานหลักฐานว่าใครพูดเนี่ย คุณจะไปเอาผิดอะไรเขาได้ไหม สมมุติว่าถ้าคุณจะไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้าน คน ที่จะต้องออกมายืนยันคือต้องมาชี้ตัวว่าคนคนนี้มาพูดกับฉันจริง กล้าชี้ตัวกันไหมคะ ไปศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยกล้าชี้ตัวไหมไม่ใช่มาพูดว่ามีคนมาเล่าว่าไม่ใช่ยายอุ่นนั่งรอพระตักบาตรแล้วก็พูดว่าคนนั้นคนนี้มาเล่าอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องมีการชี้ตัวนะแล้วถ้าคุณไปร้องเรียนเขามั่วๆอย่างนั้นเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาประกาศว่าจะไปร้องเรียนเขาแค่นี้เขาก็เสียชื่อแล้วถ้าไม่มีการร้องเรียนจริงๆแล้วไปร้องเรียนโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยแล้วออกมาประกาศไปถ่ายภาพกันว่านี่มาร้องเรียนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ดิฉันว่าเขาเอาผิดพวกคุณได้เห็นไหมคะไฟมันก็จะโยนกันไปโยนกันมาไม่จบสักทีหนึ่ง จริงๆคนนอกอย่างนายนาทีใจบุญน่ะ ควรจะหยุดได้แล้วไปหาคอนเทนต์อื่นทำดีกว่า จริงๆทำคอนเทนต์ด่าน้าแต่ยังดีนะแต่แกไม่ได้สนใจอะไรหรอก แต่คุณมาทำคอนเทนต์ให้ชาวบ้านเขา รบกันตีกันไม่เว้นแต่ละวันและทีนี้3ช่องพีกกอกเบนกกอกย่าอาชีกกอกก็จะมีเรื่องพูด ทุกคนก็จะมีเรื่องพูดแล้วก็พูดกันซ้ำเดิมๆวันนี้วันสองวันนี้ก็จะมีเรื่องเนี่ยแหละจะไปร้องเรียนจะไปร้องเรียนจะไปร้องเรียนตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนนอกหมู่บ้านกกอก มาจูงจมูกสนตะพายให้ชาวบ้านกกอกที่มีอาวุธสงครามอยู่ในมือ ไปร้องเรียนชาวบ้านญาติพี่น้องกันเอง ถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่จัดการก็จะไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านอีก ต้องถามว่าตกลงใครข่มขู่ใครกันแน่ ใครเป็นคนสุมไฟให้กกอกระอุ คุณดูแล้วคุณตัดสินใจกันเองค่ะ ดิฉันว่าคุณเอาเวลาเนี้ยไปเลี้ยงลูกดีกว่า เมื่อคืนเห็นนั่งไลฟ์ในรถ ลูกยังนอนอยู่ใน กระเช้าข้างหลัง มีเสียงลูกร้องไห้ ต้องไปตามเมียมาอุ้มลูกลง เป็นพ่อภาษาอะไรไม่ได้นึกถึงลูกเลยนึกถึงแต่ว่ากูจะต้องไลฟ์เอาเงิน ไม่ต่างอะไรเลยกับจำเลยสองผัวเมีย พาลูกมาลูกจะต้องขาดโรงเรียนวันแรกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรบอกครูเองว่าไม่ไป มันมีอะไรสำคัญไปกว่าการศึกษาเหรอ มันมีอะไรสำคัญไปกว่าการให้ลูกได้ไปนอนในที่ดีๆที่สบายๆเหรอ เอามานอนอยู่ในเปลขดอยู่ในรถเนี่ยแล้วพ่อก็นั่งไลฟ์แล้วก็ไลฟ์ก็ มีแต่คำพูดหยาบคายเนี่ย เอาเวลาไปให้ความสุขลูกเมีย เลี้ยงดูลูกตัวเองให้ดีดีกว่าที่จะมาสุมไฟให้กกอกค่ะ อันหนึ่ง ถ้าเรามองให้ลึก ย้อนไปให้ไกลกว่านี้ เราจะเห็นว่าใครเป็นคนพาไอ้ตัวสุมไฟให้กกอกเนี่ย เข้ามาก่อกวนชาวบ้านขนาดนี้ มันคือไอ้ปีศาจ มันคือไอ้หัวหน้าปีศาจ ที่พาเอาปีศาจหมูตะกะตะกามโลภมาก อยากได้คอนเทนต์อยากได้เงินจาก YouTube เข้ามาสุมไฟให้กกอกร้อนระอุ ไอ้หัวหน้าปีศาจมันไปแล้ว แต่มันยังทิ้งไอ้ปีศาจหมูไว้ที่กกอก เหมือนกับพวกยูทูบเบอร์ที่ออกไปจากกกอก แล้วสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้คือส้วมขี้ในสวนยางค่ะ นี่คือสิ่งที่ ข้างไข่ข้างแคมของไออีปีศาจทั้งสองตัวน่ะ มันทิ้งไว้ให้กกอก ถ้าไม่ใช่ส้วมขี้ ก็เป็นฟืนไฟที่ทำให้คนกกอกต้องร้อนระอุ จำเลยที่หนึ่งพูดเสมอว่า อยากจะสร้างความเจริญให้กกอก แต่สิ่งที่เขาสร้างให้กกอกได้มีอย่างเดียวค่ะ สร้างความเกลียดชังให้กับกกอก